สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะต้นอ้อก็พาแม่มาทานข้าวที่อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ แหม คุณนายจำลอง โอ้ มาดามจำลองนะคะ เลือกนั่งมุมนี้โดยตรงเลยนะคะ มุมคนสวย
มุมคนสวยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าดอกออม เสียงเพลงเท่านั้น
เออ เสียงเพลง ยายกลัวเสียงเพลง
อาจจะไม่ได้
อาจจะไม่ได้ลง
อันนี้ เพียงไม่ต้องมี
เพียง
ไม่ต้องมีเสียงเพลงนะคะให้โปรดโปร่ง
เออ นี่ เรามากินอะไรวันนี้เรามากินอันนี้นะเขาเรียกว่าโคโคขุนโพนยางคำ
กิน โคคุณแต่
แต่
สั่งกินหอยกับพี่
อ่าโคขุนโพนยางคำอำนาจเจริญนะแม่เนาะ
อืมอืม
อ่า
แต่ดูดูที่โคโคขุนไหมเอาไปเบิ่ง
นี่ เดี๋ยวนะอุปกรณ์ของเราก็จะมี
อุปกรณ์โคขุนนั้นเอาตัวนั้นไปก่อน
อ่าเดี๋ยวนะนี่ก็จะมีผักเนาะ แล้วก็ น้ำซุปอ่าแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็เตาแบบนี้นะคะ แล้วก็แทนแทนนี
โคขุนนะคะมีหอ่ยมีกุ้งมีปลาโคขุนค่ะ
อ่ามีหอยมีกุ้งมีปลาบรรยากาศก็แบบ ฟินมากคนดูบรรยากาศรอบๆนะคะโห มาดามนั่งมุมคนสวยพอดีเลยค่ะ มุมคนสวย <laughs> เอาเอาชูสองนิ้วอีกเอาชูสองนิ้ว <laughs> มุมคนสวยนะคะ บรรยากาศสุดๆเลย
อืม
เรามานั่งริมน้ำเนาะ นี่บรรยากาศ อ
เพียงบอก ขือขอเปิดเพลงเสียงค่อยๆก็ได้
ม อืมเพลงอันนั้นเพลงฝรั่งอ่ะไม่รู้อ่ะ อืมนี่ เราให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ
เดี๋ยวไทยเอาอาหาร
เดี๋ยวรอปลา มันยังยังจะมีปลามาอยู่นะ ปลา ปลาอ่า โอ้นี่ยายย่างไหม
นี่ก็เครื่องมือ
อ่าใช่ใช่
เครื่องมืออันนี้เรือพาย
อ่าค่ะ
อืมนี่เรือพายเออ
เรือพาย
หม้อกระทะทองแดงนี่เป็นตาจะเอาไปทำทองเถอะวะ
อืม
อาหารนะคะ
อืม
บรรยากาศดีดี
บรรยากาศดีเนาะแม่เนาะ บรรยากาศดีมาก
ตอนนี้ก็เข้าอาการเสี่ยงนะคะพี่น้องเสียงอะไรว่าเสียงเสียงเพลง
เสียงเสียง
เออไม่ได้เสียงอันอื่นเด้
แม่ก็บอกให้เขาปิดหน่อยเพียงแป๊บหนึ่ง
อ อ้าวว่าพอได้แห้งดังขึ้นเนาะโอ้ยเวรกรรม
ก็ไม่เป็นไร <laughs> นี่นี่เดี๋ยวต้นอ้อจะเอา จะเอา
มาลาลาสองคนแม่ลูกค่ะ อาน้ำใช่หรอวะลูก
นี่แม่ตรงกลางมันเป็นน้ำซุปจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำซุปใส่
บอก
นี่เติมน้ำซุปใช่
อุ้ย แม่นบ่โอ โอ้บน
ตรงกลางมันจะเป็นน้ำซุปค่ะแม่ถ้าหม้อแบบนี้ นี
เออโอเค่
ตรงกลางเป็นน้ำซุป
ข้อยก็นึกว่าอันเจ้าจะเอาไปเทลงไปใส่ในหั่นมาไฟอันนั้นมันก็มอดหมดแล้ว
บอกแล้ว บอกแล้วแล้วทีนี้เราก็จะเอานี้ขึ้นย่าง นี่ย่างเลยแม่เอาเนื้อขึ้นย่างเลย เดี๋ยวหนูเอาขึ้นย่างให้
ย่างก่อนก็ได้พอยังใส่อันนี้เจ้าอยู่
นี่
อย่าให้ได้ยินเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียงเพลงเสียงอะไรก็ได้
เฮ้ยทำไมมันติดเร็วจังเดี๋ยวนะ
เออเขาต้องเอาอันนั้นว่าอ๋อเอาน้ำมันใส่ลูก
ไม่ไม่
นะ จริง
แม่แม่ย่างหอยนะย่างหอยนะ อือ นี่เอากุ้งมาย่างทุกคน อันนี้หมึกหมึกหมึก อ่ะแม่ย่างเลย
เดี๋ยวกลับก่อน
เราก็เอาผักลงต้มนะแม่เนาะ
เอาใครใช้ตรงไหนใส่ในนี้
อืม นะ ไข่ใส่ตรงกลาง ฮึบฮึบ มาเลยจ้า มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ นี่มาแล้ว
ดูหน้าตา
อันนี้เป็นปลาทับทิมสามรสนะคะปลาทับทิมสามรส นี่เราไม่ทานข้าวกันเนาะมาดามเนาะ
ไม่ทานข้าวเพราะว่าจะรักษาหุ่นให้เพรียวเพรียว
อ่า
นะคะ
อ่าแม่จับอันนั้นออกไป
ปิดเพลงก่อนวะ
แม่ดึงออกไปนะ
เอาได้เลยื
อ ม
นี่ขยะ
นี่ปลาสามรส อันนี้แม่สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วเดี๋ยวลองก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวให้แม่ลองก่อนใส่อันไหนวะ
จ้ะ
นี่วะ ว่าแม่นแก้วขมบอก
บ่เอาพริกกระเทียมใส่ได้เติมได้
เดี๋ยวชิมมึงก่อน
เออถ้าแม่ชอบเผ็ดก็ คีบพริกกินไปเลยเออเหอมาดามแม่อร่อยไหมคะ อืม อ่า อร่อยอร่อยอร่อย อ่าคีบพริกกระเทียมว้าว
อืม อือฮะ
เอาเอาเอาทำไงยายเอาเอาผักลงเอาผักลง
อุ้ยเกี่ยวมั้ง
<laughs> เอาผักลงเกียว ผักลงมันก็จะมันก็จะเลิก อืม ตกใจหมดเลย ตักออกตักออก ตักน้ำซุปออกก่อน
มันหลายโพด
อืมไหล อืม อืม นี่มาดามทานให้อร่อยนะคะ นี่ไงแม่ชีสเหรอ เดี๋ยวเอาชีสลง
เออเอามาสทานี่
เออ
เออ เพราะเขายังไม่มาเนาะ
ชีสชีสชีส อืมเอาชีสลง ไม่ใช่ชีสเนยพูดผิดเนยเนย
เอาออกอีกน้ำนะอ้อ มันแห้งโพดว่ะ เพลงฝรั่งเขาบ่ฮู้จักหรอกเขาบ่ให้ติดหรอก
<laughs> จริงเหรอแม่
อืมจริง
นี่ต้นอ้อจะกินแล้วเด้อต้นอ้อจะกินแล้วเด้อ ต้นอ้อจะกิน แต่ว่าต้นอ้อบ่มีมือจับ
เดี๋ยวพออันนั้นแล้วก็ เขาไม่ได้เอามา
อืมชิมเลยชิมเลย บ่ได้ดอกสร้างหัวมัน <laughs> ยายลองเริ่มมากหัวปลาแล้ว
มั่งหัวปลา
<laughs> กินไปกินมามากหัวปลาไหมพี่น้อง
มั่งหัวปลาแล้วพี่น้อง
เออ
เพราะว่าปลาทับทิมนะ
อืม
มั่งหัวปลาเลย
อืม
เนื้อ เนื้ออะไรก็ให้ต้นอ้อกินค่อยอยากมั่งหัวปลา
เออเพิ่นมักหัวปลากันยังว่าพี่น้อง
มักหัวปลา
นี่เป็นปลาทับทิมนะคะ
มั่งหัวปลาหมายความว่าไงรู้เปล่าเอฟ
อ่ะหมายความว่าอะไรคะ
ซี มั่งหัวปลาก็คือว่าจัดการให้มันเบิด
ใจกิน ใจใส่หัวปลาใส่หัวปลา
อ่า กินให้มันเบิดบ่ต้องให้มันเหลือหรอ
เออ อันนี้มันเป็นปลาทอดกรอบนะคะ ยายจะย่ำให้หมดเลย
อืมปลาทอดกรอบ
<laughs> คนมักหัว เดี๋ยวเที่ยวนานลูกสิจงหัวปลารดไปให้เด้อ
โอ้ย
<laughs> โอ้
หัวปลาลด หัวปลาลดมัน
หัวปลารดบ่เอา อืม
อ๋อ
อีท่านกอมบ่
หัวปลาลดมันแหลม
เออ เอามันแหลม
หัวแหลมว่ะ
แม่นพ่อเฒ่าก็ลูกเขยเด้
อืม
พ่อเฒ่ามักหัว กินกินปลาบัดได้จงแต่หัวไปพ่อเฒ่าบัดลูกเขยเลยดัดเส้นขึ้นซะมือหลังมาเอาจงหัวปลาลดมันมีแต่หัวน้อยๆมัน
อืม เอาปลาลด
<laughs> ดัดเส้นพ่อเฒ่า
ชู จ้า เดี๋ยวยายจะมั่งหัวปลาให้เจ้ามึง
<laughs>
เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ชีลาดเจ้าว่าวเนาะ
เออ
โอ้
เอา
บริษัทบริษัทนั้นเจ๊งหรือบ่สู้ เอาแม่ ผมไม่ได้อยู่บริษัทนั้นได้
บริบริษัทที่เจ้าทำงานเออเจ๊งเหรอบอ
เอฟ ซี ก็บอกโอ้ยสุดยอดยายอยู่ บริษัทที่ชูทำงานน่ะเจ๊งละบอ
เออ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 
ต้องมารับสมัครอยู่อยู่อันจำลองบันเทิงศิลป์เด้อ
อืม
ถึงจะไม่ต้องเจ๊ง
เออ
แล้วก็ไม่ต้องไปเบิ่งเบอร์ด้วย
เออ อ่าปฏิบัติการมั่งหัวปลา
ถ้าถ้าเบิ่งเบอร์ก็ต้องเบิ่งเบอร์แม่เด้อ แม่เบอร์อะไรวะอ๋อ
ไม่รู้จือไม่ได้แล้ว แต่พี่สู้บอกว่าสองสามสองสามตองสามเออตองสาม
อืม
เออ
อืมจะจะจะ
ยายยายลองมักคักได้หัวปลานี่เออมักแห้ง
มั่งหัวปลา
มักหลายเอากินยายกินแซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ว่ายายชอบเบิ่งหัวปลาอยู่
อืม
ที่ยายจับอาม่านี่ถามที่
อดอดเอาแม่นบ่ที่แรก
บอ ที่แรกนะยาย ยายก็เบิ่งอ๋อนี่หัวปลา
เออ
ยายก็อยากกินนะ
เออ
อ๋อเขาไม่พูด
โอ้บอกว่าเอากินแต่ละแม่กับบ่ว่าบ่
บอกเออ
โอ้กะย้อนเพิ่นเสิร์ฟแล้วอ้อนี่หัวปลาเพิ่นโอ้ว่าอยู่ถามหัวปลาเฮ็ดหยังวะแต่อยากกินเอากินโลดสันมาสองคนมีพยาธิ
ถามว่าอ๋อนี่หัวปลาเด้อวะ
นี่มันกินได้หมดหมดเลยนะเพราะว่าเขาทอดกรอบนะแม่เนาะ
อืม
ปลาทับทิมสามรสนะคะ อร่อยอร่อย
ถามไปบอกชูตาเด้อแม่นะกิน
เออ
กินเผื่อก็ได้นะ
เอากินเผื่ออ่ะกินเผื่อค่ะ
ชุมเจ้านะไปกินไข่มดแดงกินโลดเจ้าไทยบ่เคยกินไข่มดแดงนะแม่นะกินแล้ว
เออ เออเคยกินแล้วบ่กิน
เคยกินแล้วบ่กินบ่อยาก
บ่อยาก อืม
อิ่มมากินหัวปลาดีกว่า
เออ
หัวปลาเลยว่าหัวปลาทับทิมเด้อ
หัวปลาทับทิมอ่า
อืมชู ตานี่ นี่
โอเค นี่เกลี้ยงตับเลยนะคะ
มั่งหัวปลา
แม่กับลูกกินเกลี้ยงตับเลยค่ะตอนนี้
นั่นเอานั่นใส่
บรรยากาศดีมากนี่